สวัสดีกันอีกครั้งนะครับกับวันเสาร์นะครับ อากาศดีๆ แบบนี้นะครับ ฝนตกปล่อยๆนะครับ ตั้งแต่เมื่อคืนกับผมนะครับอาร์มซ่าจากโตต้าชัวร์ Lopburi อุดมชัยนะครับ จากห่างหายไปนานนะครับ พอดีช่วงนี้ก็ รถลูกค้าเข้ามาขายกันค่อนข้างเยอะนะครับ วันนี้นะครับก็เหมือนเดิมกลับมาดูรถสวยๆนะครับกับ โตต้า Prius ปี 2010 นะครับ ตัวเครื่องยนต์ไฮบริด 1.8 นะครับคันนี้ ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจของพวกเรานะครับ ที่จะทำ คลิปดีๆ สาระดีๆ และรถดีๆ ให้กับ คุณลูกค้าท่านผู้ชมต่อไปนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับ สไตล์เราเหมือนเดิมนะครับ มาดูนะครับ รถทุกคันนะครับ เป็นรถ จากลูกค้านำมาเทิร์นรถป้ายแดงนะครับ เราเน้นหนักเรื่อง การไม่มีชนหนักนะครับ เป็นหลักอยู่แล้วก่อนรับซื้อเราเช็คทุกคันแน่นอน วันนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูเบื้องต้นเสียงอาจจะดังนิดนึงนะครับ พอดีติดถนน ตัวนี้นะครับนี่เลยจุดเด่นๆนะครับ เนี่ยโคมไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับ2ดวงเลยนะครับเนี่ย แล้วก็โคมแบบ multi-flash นะครับ อีก1ดวง พร้อมไฟ LED นะครับ ไฟตัดหมอกนะครับ ไฟเลี้ยวนะฮะ นี่นะครับ สภาพ ขนาดเรายังไม่ได้เก็บงานใด ๆนะครับ สภาพรถก็ค่อนข้างที่จะสวย แม็กนะครับ เป็นขอบ 17 นะครับ จากโรงงาน ถ้าลูกค้าท่านใด อยากเปลี่ยนก็นำไปเปลี่ยนได้นะครับเนี่ยยางเหลือๆนะครับ ยี่ห้อนะครับ โยโกฮาม่านะครับ ยางดีด้วย นี่ครับ สัญลักษณ์ของโตต้านะครับไฮบริด นี่กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวนะครับ เราไปเดินชมรอบคันกันนะครับ นี่ครับ ไฟท้ายนะครับ LED สวยงามนะครับ สัญลักษณ์โลโก้ไฮบริดนะครับ สีน้ำเงินชัดเจน คันนี้เป็นสีขาวมุกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับ กุญแจนะครับ สามารถเปิดได้เลยนะครับ ถ้ามีกุญแจใกล้ตัว อีกอย่างหนึ่งนะครับ นี่กระจก กระจกจะเป็น2เลนนะครับ เดี๋ยวเราสตาร์ทรถดูกันนะครับ ว่าข้อดีของเครื่องยนต์ไฮบริด จะเป็นประมาณไหนนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน นี่ครับเป็นระบบไฟฟ้า กระจกไฟฟ้าขึ้นลงอัตโนมัติ4บานนะครับ เอาจริงๆเป็นรถที่น่าใช้มากเลยนะครับ พีอูดเนี่ย เดี๋ยวผมจะสตาร์ทก่อนแล้วครับ เห็นไหมฮะเงียบมาก ไม่มีเสียงเครื่องยนต์เลยนะครับ พีอูด นะฮะ ระบบต่างๆนะครับเป็นอัตโนมัติตอนนี้มีเสียงเครื่องยนต์ขึ้นมานิดนึงนะครับ เพราะว่าแบต อาจจะเหลือน้อยนิดนึง เครื่องยนต์ก็จะทำงานนะครับพอ แบตได้จำนวนที่ รถกำหนดแล้วก็จะตัดเป็นระบบไฟฟ้านะครับ จึงทำให้ประหยัดน้ำมันมากนะครับรุ่นนี้ เนี่ยระบบแอร์ต่างๆนะครับเป็นระบบแอร์ออโต้หมดแล้วนะครับ นี่ฮะหัวเกียร์ทันสมัยนะครับ คอนโซลต่างๆนะครับนี่วัสดุ แข็งแรงนะครับ แข็งแรงเนี่ยฮะ มีช่องเก็บของเยอะแยะนะครับกว้างขวาง นะฮะ มีที่วางแก้วน้ำนะครับ มีที่เก็บของ เลื่อนได้ด้วยนะครับที่พนักพิงแขนเนี่ยกำลังพอดีเลย เปิดได้นะครับเป็น2ชั้น พอได้ แบต3ขีดแล้วนะครับก็ จะตัดไปนะครับ กระจกนะครับเนี่ยเป็น ออโต้นะครับตัดแสงอัตโนมัติ หลอดไฟต่างๆนะครับสว่างชัดเจน เนี่ยครับกระจกมีให้ไฟหน้ามีให้ กว้างขวางนะครับ เป็นรถที่น่าใช้มากนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้ ทน นี่ครับ มีช่องเสียบไฟชาร์จแบตต่างๆครบครันนะฮะ นี่มัลติฟังก์ชันด้านซ้ายนะครับจะเป็นพวก Infotainment เครื่องเสียงต่างๆโทรเข้าโทรออกนะครับด้านขวาก็จะเป็นเกี่ยวกับ ดูพวกระบบของรถยนต์นะครับ จำนวนการกินน้ำมันต่างๆหรืออะไรจะโชว์ที่ตัวนี้ทั้งหมด ลูกค้าบางท่านนะครับ อาจจะกลัวเรื่อง โอ้ใช้ตัวนี้จะมีปัญหาไหมนะครับ ตัวนี้เราได้มานะครับ เจ้าของเดิม ยังไม่เคยใช้สิทธิ์เปลี่ยนแบตเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับที่ซื้อไปจากนี้ไปเนี่ย สามารถจะใช้สิทธิ์นี้ได้เลยนะครับ เปลี่ยนแบตเลยนะครับ หรือลูกค้าท่านใดที่มองว่า ใช้รถไฮบริดระยะยาวจะมีปัญหาไหม เดี๋ยวนี้ผมบอกได้เลยนะครับ มันไม่น่ากลัวอย่างเก่าแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้แบตซ่อมได้นะครับ ซ่อมข้างในก็ได้ข้างนอกก็ได้นะครับ ราคาไม่สูงมากแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวนี้แบตผลิตที่บ้านเราแล้วนะครับ ซึ่งรับประกัน 10 ปีถือว่าคุ้มมากเลยนะครับ กับค่าน้ำมันที่เรา ประหยัดไปได้ ตกปีหนึ่งก็หลายบาทอยู่นะครับ เนี่ยนะครับ เงียบเงียบจริงๆ ออปชั่นต่างๆ และเครื่องยนต์ 1,800 นะครับ เดินทางขึ้นเหนือล่องใต้เนี่ยสบายเลย เนี่ยนะครับ โชว์รูมเราก็จะอยู่ตรงข้ามเนี่ยครับ Lopburi ลมช่างเลยนะครับ เยื้องๆกับโฮมโปร Lopburi หรือติดกับ โตโยต้านะครับ มือหนึ่งนะครับ ย้ำนะครับ รถทุกคันเป็นรถที่ลูกค้านำมาเทิร์นนะครับ ผ่านการตรวจสอบทุกคันนะครับจากเรา มีการรับประกันชัดเจนนะครับ เดี๋ยวผมเปิด ตัว เครื่องยนต์ให้ดูกันนะครับ วันนี้พอดี ไลฟ์คนเดียวนะครับ ก็อาจจะมีกระตุกกระตักบ้างเล็กน้อย เดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องดูกันนะครับ โอเค นี่ครับเครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับนี่สวยๆนะครับ โตโยต้านี่ การเก็บห้องเครื่องนี่ค่อนข้างจะ เรียบร้อยนะครับสะอาดสะอ้านนี่ครับ อยู่ครบนะครับสติกเกอร์ต่างๆนี่ จากโรงงานไม่มีรอยแกะใดๆ นี่ครับตาโตโยต้าชัดเจนนะครับจากโรงงาน หัวน็อตนะครับไม่มีการขันเลย รถคันนี้สภาพเดิมๆครับไม่มี ชนหนัก อาจจะมีริ้วรอยภายนอกตามอายุการใช้งานนะครับเป็นเรื่องปกติแต่เดี๋ยวทางเราก็จะเก็บให้อยู่แล้ว นี่ครับ นะฮะ ตัว จุดเชื่อมต่างๆนะครับ ชัดเจน นี่นะครับรุ่นนี้นะครับนี่มีระบบ ฉีดล้างโคมไฟหน้าด้วยนะครับ นะฮะอีกหนึ่งรอบนะครับ ดูความสวยของรถคันนี้นะครับ ผมจะค่อยๆไปอย่างช้าๆนะครับ เราวนให้ดูอีกหนึ่งรอบ ตัวอันนี้เป็น Toyota Prius นะครับ Hybrid ปี 2010 นะครับ เดี๋ยวราคาผมจะให้น้องทีมงาน ขึ้นเป็นตัวเลขให้ด้านล่างนะครับ ลูกค้าจะได้สังเกตง่ายๆนะครับ จะเป็นราคารุ่นรถปีรถ ค่างวดนะครับ นอกจากนี้นะครับเรายังมีรถอีกมากมายนะครับ ที่เราจะ นำมา ไลฟ์ให้คุณลูกค้าได้ดูเรื่อยๆนะครับ เราก็มีรถค่อนข้างเยอะนะครับ วันนี้ก็เพิ่งได้ Toyota Revo นะครับ แคปตัวเตี้ยนะครับปี 2016 มาอีกคันนะครับเดี๋ยวเราจะรีบนำมาทำเป็นคลิปให้คุณลูกค้าดูนะครับ ถ้ายังไงวันนี้ขอ กล่าวคำสวัสดีลาคุณลูกค้าไปก่อนนะครับกับผมอาร์มซ่าโตโยต้าชัวร์ Lopburi นะครับ ยังไงนะครับขอย้ำอีกรอบนะครับฝากลูกค้านะครับ หรือพี่ๆน้องทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานด้วยนะครับสวัสดีครับ